ฟีเจอร์บนมือถือซัมซุงที่รู้แล้วชีวิตจะดีขึ้นแบบ 300%คลิปนี้เราตั้งใจทำแล้วอยากให้ทุกคนดูให้จบจริงๆเลยนั่นก็คือฟีเจอร์คลิปบอร์ดนั่นเอง
นั่น
หน้าตาบนแป้นพิมพ์ก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เพื่อนๆแคปหน้าจอ หรือทำการคัดลอกข้อความมาทุกอย่างจะถูกเซฟไว้ในคลิปบอร์ดทำให้เราสามารถเรียกใช้งานสิ่งนั้นซ้ำได้อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือข้อความ
ทุก ทำ
เหมือนเป็นการกด Ctrl V บนคอมอ่ะทุกคน แต่เราสามารถเลือกได้ไงสำหรับใครที่หาคลิปบอร์ดไม่เจอเนี่ยให้กดที่จุด 3 จุด จากนั้นก็ลองเลื่อนหาเมนูดูแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดลากมาวางในตำแหน่งที่เราใช้ซ้ำๆได้เลย
เจอ
ซึ่งวันนี้เราจะเพิ่มเติมในส่วนของการปักหมุดคลิปบอร์ดให้เพื่อนๆ แม่ๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ลองดูนะ เราสามารถปักหมุดรูปภาพที่เราใช้ประจำได้ โดยการกดที่จุด 3 จุดข้างบน จากนั้นกดคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดจากนั้นให้แม่ๆ
จาก
กลับมาที่ช่องแชทของเพื่อนๆ กดกากบาทก่อน แล้วก็เลือกในส่วนของไอคอนคลิปบอร์ดตรงนี้ แม่ๆ ก็จะเจอกับรูปภาพที่แม่ๆ เพิ่มในคลิปบอร์ดนั่นเอง ให้กดค้างแล้วจากนั้นทำการกดปุ่มปักหมุดตรงนี้ได้เลย แม่ๆไม่ต้องหารูปภาพอีกแล้ว
เลย
แค่มากดส่งในคลิปบอร์ดจากตรงนี้ได้เลย คนอื่นก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะ นอกจากรูปภาพแล้วเวลาสั่งของอ่ะก็
เวลา